สนับสนุนโดย Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการพ่อมดรถยนต์กับผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีรายการของเราก็จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์มากมายโดยจะแบ่งเป็น2ช่วงครับก็คือจะเป็นช่วงรถเขาเราขับอันนี้คือเราก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปรีวิวรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ที่น่าสนใจหรือว่ารถยนต์ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ก็จะแบ่งเป็นเบรกที่2แล้วก็เบรกที่3และช่วงแรกของรายการของเราเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์โดยการอัปเดตข่าวสารต่างๆว่าค่ายรถยนต์ต่างๆเขามีความเคลื่อนไหวอย่างไรหรือว่าได้จัดกิจกรรมอะไรไว้บ้างเพื่อที่จะได้ดูและแบ่งแยกเพราะว่ามันก็จะแตกต่างกับช่วงรถเขาเราขับโดยสิ้นเชิงเลยเพราะนั้นก็คือจะเป็นแบ่งแบบเป็นการรีวิวรถคันหนึ่งหรือว่า2คันแบบล้วนๆเลยหรือเป็นการเปรียบเทียบก็ว่าได้แต่ถ้าเป็นข่าวก็คือจะไม่ได้เกี่ยวกับตัวรถมากนักแต่จะเกี่ยวกับบุคลากรหรือว่ากิจกรรมต่างๆที่ค่ายรถยนต์ต่างๆเขาได้จัดไว้นั่นเองครับก่อนที่เราจะไปตามช่วงรถเขาเราขับก็แน่นอนเดี๋ยวเราไปตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์กันก่อนเลยครับ
กลุ่มตรีเพชรโดยมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดโดยการสนับสนุนอย่างเป็นทางการจากกรมการขนส่งทางบกจัดการแข่งขันอีซูซุยอดนักขับมือทองครั้งที่ 17 ประจำปี 2567 ศึกชิงแชมป์ Isuzu Euro5 Max แบ่งการแข่งขันออกเป็น 2 ประเภทคือประเภทรถหัวลากและประเภทรถ10ล้อลากพ่วงซึ่งจะเป็นการแข่งขันในสถานีทดสอบต่างๆที่มีความท้าทายเฉพาะทางอาทิการขับรูปตัว S และจอดให้ตรงจุดการขับสลับช่องจอดการขับในพื้นที่จำกัดและการขับให้ประหยัดน้ำมันและปลอดภัยสำหรับสุดยอดนักขับรถบรรทุกที่สามารถผ่านบททดสอบสุดท้าทายทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติประเภทละ3อันดับได้รับรางวัลรวมมูลค่า1 ล้านบาทพร้อมโล่เกียรติยศ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะกรรมการผู้จัดการ และมิสเตอร์มิจิมาสะโคโนะรองกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ในการแข่งขันอีซูซุยอดนักขับมือทองประจำปี 2567 รอบชิงชนะเลิศค่ะ ท่านประธานคะ แล้วรถบรรทุกอีซูซุที่ใช้ในการแข่งขันปีนี้ต่างจากปีอื่นๆยังไงบ้างคะ
はい、今年はですね、いすゞキングオブトラック、ユーロ5 MAX という、ユーロ5に適合した、車をですね、コンテストに使わせていただいております。こちらの車はですね、ユーロ5適合ということで、エミッションのですね、排ガスがクリーンになっているということに加えまして、その上で、パワフル、それと、ハイパフォーマンス、それに加えて、非常に燃費性能に優れているということになっております。我々ですね、ライフサイクルソリューションというコンセプトを掲げておりますけれども、それによってですね、お客様のコストが下がって、さらにお客様の利益が増えるということを目指してですね、さらにこういったモデルをプロモートしていきたいと思っております。
ท่านประธานหาตะบอกว่ารถบรรทุกอีซูซุที่ใช้ในการแข่งขันอีซูซุยอดนักขับมือทองในปีนี้ เป็นรถบรรทุกรุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะครับ Isuzu King of Trucks Euro 5 Max รถบรรทุกรุ่นนี้ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับ Euro 5 โดยไม่ต้องใช้น้ำยาบำบัดไอเสียเช่น AdBlue ทำให้ผู้ประกอบการนั้นสามารถลดต้นทุนได้ แต่ยังคงให้สมรรถนะยอดเยี่ยมพลังจักรประหยัดสุด และ เป็นไปตามแนวความคิด Isuzu Life Cycle Solution ที่จะช่วยผู้ประกอบการลดต้นทุนเพิ่มกำไรตลอดอายุการใช้งานของรถค่ะ ขอบพระคุณท่านประธานและบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดสำหรับการแข่งขันดีๆ เพื่อช่วยเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยในการขนส่งและการขับรถอย่างถูกต้องนะคะ หวังว่าอีซูซุคงจะ รับผิดชอบในการจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มาสด้าจัดกิจกรรมให้ลูกค้าได้ร่วมสนุกออกรอบแข่งขันกอล์ฟแบบ Exclusive ในโครงการ MAZDA Exclusive Tournament 2024 ได้รับเสียงตอบรับอย่างท่วมท้น มีลูกค้ารถยนต์ มาสด้า สมัครเข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า100 คัน พร้อมกันนี้ในวันงานยังได้จัดการแข่งขันกอล์ฟเยาวชนรอบคัดเลือก โครงการ Mazda US College Prep Junior Golf Championship 2024 โดยมีเยาวชนเข้าร่วมทั้งหมด 64 คน ซึ่งผู้เข้าแข่งขันที่ทำผลงานดีที่สุด จะได้ไปแข่งขันต่อในรอบสุดท้าย ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 8-10 พฤศจิกายนนี้ ณ สนามกอล์ฟ Black Mountain Golf Club หัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ร่วมกับนักกีฬาเยาวชนจากนานาชาติ โดยมีโค้ชจากมหาวิทยาลัยชื่อดังจากสหรัฐอเมริกา เดินทางมาสังเกตทักษะฝีมือการเล่นของแต่ละบุคคล เยาวชนที่มีความสามารถโดดเด่นทุกคน มีโอกาสได้รับเสนอทุนการศึกษา เพื่อก้าวสู่เส้นทางการเป็นนักกอล์ฟมืออาชีพต่อไป ส่วนเยาวชนที่ชนะเลิศการแข่งขันทั้งชายและหญิง จะได้เดินทางไปสหรัฐอเมริกาทันทีโดยไม่มีค่าใช้จ่าย คุณบรรลบตรีฤกษ์งาม รองประธานกรรมการบริหาร บริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด เปิดแคมเปญผลักดันเศรษฐกิจหนุนกลุ่มองค์กรธุรกิจ สมาชิกหอการค้าไทย สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และนิติบุคคล เพื่อนำไปต่อยอดทางธุรกิจขององค์กรในอนาคต โดยองค์กรที่ซื้อ Suzuki Carry ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม ถึง 31 ธันวาคมนี้ สามารถรับส่วนลดพิเศษ หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 1.99% นาน 60 เดือน หรือรับข้อเสนอผ่อนเริ่มต้นวันละ 222 บาท พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 ปีแรก ผู้ที่สนใจซื้อรถ Suzuki Carry สามารถติดต่อสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ มิสเตอร์โนริอากิ ยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด และคุณสุปกรณ์รัตนวราหะ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ ร่วมแถลงข่าวการเปิดตัว All New Camry Hybrid Medium Size Sedan ยนตรกรรมที่ก้าวสู่อีกระดับของความสมบูรณ์แบบ ที่มาในรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดในทุกไลน์อัพ เครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดเจเนอเรชันใหม่ขนาด 2.5 ลิตร กำลังสูงสุด 227 แรงม้า ให้อัตราการประหยัดน้ำมันที่ 25 กิโลเมตรต่อลิตร อุปกรณ์และฟังก์ชันต่างๆ เน้นความสะดวกสบาย ทันสมัยและใช้งานง่าย และเทคโนโลยีความปลอดภัยล่าสุด Toyota Safety Sense Generation ใหม่ All New Camry มาพร้อมราคาพิเศษช่วงแนะนำ รุ่น HEV Smart ราคา 1,455,000 บาท รุ่น HEV Premium ราคา 1,639,000 บาท และรุ่น HEV Premium Luxury ราคา 1,789,000 บาท นิสสันประเทศไทยแนะนำนิสสันอัลเมร่ารุ่นปี 2024 ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นาน มาพร้อมกับแอป Nissan Connect Service เวอร์ชันอัปเดต และกุญแจอัจฉริยะที่มีระบบล็อกและปลดล็อกอัตโนมัติ ช่วยผู้ขับขี่สามารถควบคุมหรือสั่งการรถได้จากระยะไกลได้ง่ายๆ ส่วนฟีเจอร์ SOS ยังให้ความอุ่นใจว่ามีคนคอยให้ความช่วยเหลือในสถานการณ์ฉุกเฉินตลอดเวลา แอปอัจฉริยะ Nissan Connect Service เป็นเทคโนโลยีที่ทำให้ผู้ขับขี่สามารถสื่อสารกับรถยนต์และสั่งการต่างๆได้ผ่านสมาร์ทโฟน ซึ่งสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ แอปนี้จึงมีส่วนสำคัญที่ทำให้นิสสันอัลเมร่าซีดานสไตล์สปอร์ตถูกใจใครหลายๆคน ซึ่งฟีเจอร์นี้จะมีในรุ่น V และ VL ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับนิสสันอัลเมร่าและฟีเจอร์ต่างๆได้ที่ www.nissan.co.th หรือติดต่อผู้แทนจำหน่ายนิสสันทั่วประเทศ บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์สประเทศไทยจำกัด เปิดรับสมัครนักศึกษาฝึกงานโครงการ MMTH Talent Internship Program ครั้งที่ 7 ประจำปี 2568 สำหรับนิสิตและนักศึกษาชั้นปีที่ 3 ทุกคณะทุกสถาบัน เพื่อเข้าร่วมโครงการฝึกงานภาคฤดูร้อน รวมถึงโครงการฝึกงานสหกิจศึกษา และโครงการฝึกงานระยะเวลา 6 เดือน เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว ยังได้รับโอกาสในการพิจารณาเข้าร่วมทำงานกับบริษัทอีกด้วย เปิดรับสมัครที่ Mitsubishi Motors ประเทศไทยสำนักงานใหญ่ สถาบันการศึกษาและฝึกอบรม Mitsubishi Motors ประเทศไทย และโรงงาน Mitsubishi Motors แหลมฉบัง สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 มกราคม 2568
คุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมเราก็มีหลากหลายช่องทางนะ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ YouTube Channel Facebook Fanpage ของพ่อมดรถยนต์คุณผู้ชมทุกท่านก็สามารถเข้าไปได้ครับ หรือถ้ามีคำถามใดๆข้อแนะนำอย่างไร อยากให้รีวิวรถคันไหน อยากให้นำเสนอข่าวอะไรก็ตาม ที่เกี่ยวกับรถยนต์นะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้กันเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราพักโฆษณากันสักครู่ช่วงหน้ารถเขาเราขับกลับมาเจอกันครับ
แรงทะลุเวิร์ส Isuzu X Series. Gotta cross the line.
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive.
ความดุดันไม่ได้วัดที่ภายนอกเสมอไป คนจริงไม่ต้องทำตามใคร แข็งแกร่งได้จากข้างใน Ford Ranger แกร่งจริงทุกคัน ดุดันทุกสถานการณ์
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น RS จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift.
สนับสนุนโดย Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส
ช่วงรถเขาเราขับในสัปดาห์นี้อย่างที่บอกไว้ครับ เราจะพาทุกท่านไปรีวิวรถที่น่าสนใจ หรือว่ารถที่เปิดตัวใหม่นั่นเอง บางทีก็จะเป็นคันหนึ่งหรือว่าบางครั้งก็อาจจะเป็นการเปรียบเทียบก็ว่าได้ครับ ก็จะได้ แบ่งแยกและมีความแตกต่างและความหลากหลายนั่นเองครับ โดยปกติไม่ว่าจะเป็นช่วงต้นของรายการ หรือว่าช่วงรถเขาเราขับ ผมก็จะบอกทุกท่านเลยว่าเนี่ยผมจะมารีวิวรถคันนี้ หรือว่ารถคันนั้น แต่บางครั้งผมก็จะแบบไม่อยากพูดสักเท่าไหร่เพราะแบบอยากให้มีความตื่นเต้นไม่อยากสปอยเยอะสักเท่าไหร่ แต่อย่างที่ผมบอกเสมอมาก็คือว่ารับประกันได้เลยคือเป็นรถที่น่าสนใจ หรือเป็นรถที่ตัวใหม่ล่าสุดอย่างแน่นอนครับ อันนี้รับประกันได้เลยไม่เสียเวลาและไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ก็เพื่อไม่เสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวรถกันเลยครับ
นี่คือ All New Toyota Camry 2024 จะมีให้เลือกอยู่ 3 รุ่นย่อย ตัวท็อปสุดคือตัว Premium Luxury ตัวกลางคือตัว Premium และตัวเริ่มต้นคือตัว Smart คันที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตัวนี้คือเป็นตัว Premium หรือว่าตัวรองท็อปนั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันทั้งภายนอกและภายใน แล้วเราจะมาเปรียบเทียบกับตัว Premium Luxury ก็คือตัวท็อปว่ามันแตกต่างกันอย่างไร แต่จากที่ผมได้ศึกษาข้อมูลและได้ดูคันจริงมาแล้วนะ อันนี้คือมุมมองส่วนตัวของผมคือถ้าเรากำลังตัดสินใจที่จะเลือก Toyota Camry อยู่อะผมว่าตัวเนี้ยตัว Premium ตัวรองท็อปอะหรือว่าตัวกลางอะผมว่าจะตอบโจทย์มากที่สุด คือมันจะได้ความคุ้มค่าในเรื่องของออปชันแล้วก็ราคาจะไม่ได้สูงเกินไปหรือว่าสูงที่สุด เพราะว่าแน่นอนว่าตัว Premium Luxury ราคามันก็จะโดดอยู่พอควรนะครับสำหรับ All New Toyota Camry นะครับคุณผู้ชมทั้ง 3 รุ่นย่อยที่ผมบอกไปก็คือจะเป็นแบบไฮบริดหมดเลยนะครับจะไม่มีที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปล้วนๆแล้วนะครับก็คือคุณจะเลือกรุ่นไหนคือจะเป็นไฮบริดทั้งหมดเลยคือการที่เป็นไฮบริดนะครับก็คือจะมีเครื่องยนต์ทำงานควบคู่กับตัวมอเตอร์นะครับตัวเครื่องยนต์นะครับของตัว Camry นี้นะครับคือเป็นเครื่อง 2.5 ลิตรนะครับเป็นรหัสเดิมกับตัวก่อนนะครับแต่ว่ามีการปรับจูนใหม่แต่ว่าจุดที่ใหม่ก็คือในเรื่องของระบบไฮบริดของเขาครับซึ่งถ้าคุณดูตัวเลขต่างๆแล้วอะคันนี้จะมีพละกำลังมีแรงบิดที่แรงมากขึ้นนะครับแรงม้ารวมนะครับอยู่ที่ 127 แรงม้านะครับ แต่นอกเหนือจากตรงนี้นะครับ ช่วงล่างก็มีการปรับจูนนะครับ พวงมาลัยก็เช่นเดียวกัน แน่นอนว่า feeling การขับขี่โดยรวมของตัว All New Toyota Camry ตัวนี้คือจะใหม่หมดเลยนะครับ จะแตกต่างกับตัวที่เราคุ้นเคยกันแน่นอนนะครับ และอัตราสิ้นเปลืองที่เขาเคลมไว้นะ อยู่ที่ 25 กิโลเมตรต่อลิตรครับ ซึ่งถ้าคุณเปรียบเทียบกับตัวก่อน ก็คือจะประหยัดน้ำมันมากกว่าด้วยนะครับ ถ้าตัวก่อนอยู่ที่ประมาณ 23-24 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อันนี้ก็คือจะประหยัดขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับสำหรับ Toyota Camry จะมีให้เลือกอยู่ 4 สีนะครับ สีคลาสสิกทั้งนั้นเลย สีขาว สีดำ สีเงิน แล้วก็สีเทานะครับ ตัวนี้คือเป็นสีเทานะครับ เป็นสี Cement Grey นะครับ ซึ่งถ้าเราดูสีอันเนี้ยโทนโดยรวมของเขาแล้วอะคือสำหรับผมอะผมว่ามันจะดูแบบจางๆนิดนึงนะครับ ถ้าเราเอาแบบให้มันดูแบบ เรียกว่าอลังการเลยดูเท่ๆเลยผมว่าตัว precious metal ก็คือสีเงินอะมันจะดูสวยกว่านะครับ อันนี้คือมุมมองส่วนตัวของผมนะ แต่เป็นสีดำหรือสีขาวก็ได้เช่นเดียวกัน แต่เดี๋ยวเราจะไปทดลองขับกันเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าความแตกต่างมันเป็นอย่างไรนะครับ เพราะนี่คือเห็นในสตูดิโอแบบภายในนะครับ feeling มันอาจจะแตกต่างกันนิดนึงครับสำหรับ Toyota Camry ตัวนี้นะ คือมันจะแบ่งเป็น2 section หรือ 2 ส่วนก็ได้ คือกระจังหน้าด้านบน และกระจังหน้าด้านล่างนะครับ คือมันจะเป็น 2 ส่วนโทนกับสีมันจะแตกต่างกันกับตัวท็อปนิดนึง คือถ้าเป็นตัวท็อปเลยอะถ้ากระจังด้านบนเนี่ยมันจะเป็นแบบสีดำเงา แต่ถ้าเป็นกระจังด้านล่างอะหรือกระจังล่างอะมันจะเป็นสีแบบ metallic แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยคือมันจะเป็นสีดำทั้งสองอันเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านบนหรือว่าด้านล่าง และสีดำเนี่ยมันจะออกโทนแบบสีดำด้านด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับผมแล้วถ้าเราเปรียบเทียบกันแบบ ถ้าเรามองกันแบบไกลๆแล้วอะมันจะแบบแตกต่างไหมมันเห็นความแตกต่างอยู่นิดนึงแต่เราแบบจะต้องสังเกตรายละเอียดและ detail พอควรเลย แต่ถ้าเรามองแบบผ่านๆอะผมว่าจะไม่ได้แตกต่างกันถึงขนาดนั้นนะครับ และถ้าเราดูออปชันของคันนี้เพิ่มเติมนะ คือไฟนะครับ ไฟด้านหน้านะครับ เป็นแบบ Projector LED นะครับ ไฟ Daytime Running Light เป็นแบบ LED เหมือนกันเปิดปิดอัตโนมัติ แล้วก็ปรับสูงตามอัตโนมัติด้วยครับ คือถ้าเราพูดถึงออปชันโดยรวมของ Toyota Camry ตัว Premium ตัวเนี้ยคือถือว่าครบใช้ได้เลยนะครับ จริงๆ จะไม่ได้แตกต่างกับตัว Premium Luxury เลยในแง่ของออปชันนะ อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเราดูในเรื่องของระบบความปลอดภัยต่างๆ คันนี้มีให้ครบเลย แล้วก็มีจุดหนึ่งครับที่อยากจะให้ดูก็คือนี่ นะครับ จะมีกล้องข้างบนตรงนี้ให้ด้วยนะครับ อันนี้คือจะเป็นกล้องที่เขาติดมาให้ มันเป็นออปชันเล็กๆอะแต่สำหรับผมอะผมถือว่ามันเป็นในเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองครับ แล้วก็พวกกล้องด้านหน้าตรงนี้นะครับ นี่คือเป็นพวกเซ็นเซอร์ในเรื่องของระบบความปลอดภัยด้วย แต่ถ้าคุณดูตรงกระจังด้านหน้าตรงนี้นะครับ คือมันก็จะมีกล้องด้านหน้าอยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่งอันนี้คือจะเป็นกล้อง 360 องศานะครับ ส่วนล้อลอยของตัวพรีเมียมนะครับ อันนี้คือจะเป็นลายเดียวกับตัว Premium Luxury เลยนะครับ แต่ถ้าคุณกำลังสนใจตัวเริ่มต้นนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลเฉยๆ คือลายมันจะแตกต่าง แล้วก็ขนาดจะแตกต่างกัน อันนี้คือเป็นขนาด 18 นิ้วนะครับ ยาง 235/45 นะครับ เป็นยี่ห้อของ Bridgestone Turanza นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Smart อ่ะมันจะเป็นขนาด 17 นิ้วนะครับ อันนี้ก็แตกต่างกันอยู่แน่นอน มันก็จะมีผลในเรื่องของการขับขี่อยู่ไม่มากก็น้อยนั่นเองครับ ส่วนนี้ก็คือเป็นภาพด้านข้างโดยรวมนะครับของตัว Toyota Camry นะครับ คือถ้าเราเปรียบเทียบทรงของมันแล้วอ่ะ คือถ้าคุณเปรียบเทียบกับด้านหน้าด้วย แล้วก็ด้านข้างด้วย คือมันจะเป็นรถครอบครัวแบบ Premium Luxury หน่อยเนาะ แล้วมันจะผสมผสานความเป็นสปอร์ต ซึ่งสำหรับผมอะถ้าคุณเปรียบเทียบกับคันนี้เลยอะคือผมว่ามันเทไปทางความเป็นพรีเมียมความเป็น Luxury มากกว่าความเป็นสปอร์ตนั่นเองนะครับ อันนี้คือเราเปรียบเทียบก็ได้ครับ เอาง่ายๆครับกับคู่แข่งโดยตรงของเขาก็คือตัว Honda Accord นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ คือด้านท้ายนี้มันจะมีความ เรียบง่ายและดูหรูหราเลยครับ โดยเฉพาะคำว่า Camry นะครับ อันนี้คือมันก็จะเว้นช่องไว้แบบนี้นะครับ มันจะเห็นตัวอักษรแต่ละตัวได้อย่างชัดเจนเลย ไฟท้ายก็เป็นกิมมิคของเขาครับ เขาเรียกว่าเป็นแบบ Hammerhead นะครับ อันนี้คือทรงไฟท้ายเนี่ยมันจะคล้ายๆนะครับ หรือว่าล้อกับไฟด้านหน้าของเขานะครับ ทรงมันจะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งภาพโดยรวมก็ถือว่าสวยนะ และการเปิดท้ายนะครับ นี่ อันนี้จะไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้านะ น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะ มันจะเป็นแบบสปริงเด้งขึ้นมานะครับ มันจะเป็นปุ่มกดอยู่ตรงเนี้ย ถ้าเราเปรียบเทียบแล้วมันจะอยู่ระหว่างตัว R กับตัว Y ของคำว่า Camry นะครับเดี๋ยวรออีกที ถ้าเรากดนะ เนี่ย น่าเสียดายนึกว่าจะเป็นไฟฟ้าซะอีกนะครับ แต่ถ้าเราพูดถึงพื้นที่เก็บสัมภาระตรงนี้ถือว่ากว้างใช้ได้เลยนะ กว้างใช้ได้เลยครับ ลึกด้วยนะครับ คือเราสามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้แบบ2ใบสบายๆเลยนะ แต่ว่าอันนี้ไม่สามารถพับได้นะ ไม่สามารถพับได้นะครับ แต่ถ้าเราเปิดตรงนี้มา ตรงนี้ก็ไปเก็บของว่ากันไป ตรงนี้ไม่มียางอะไรให้นะ และถ้าเราเปิดประตูนี่มานะครับ นี่เรามาดูองศาการเปิดประตูของเขานะครับ ความกว้างนะฮะ นี่ถือว่าใช้ได้เลยครับ ด้านหน้านี่กว้างเหลือเฟือเลย แต่จุดสำคัญเลยคือด้านหลังครับ ถ้าเราดูตรงนี้ผมถือว่าพื้นที่ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะ สามารถขึ้นได้แบบสบายๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อสังเกตเท่านั้นนะ คือภาพโดยรวมตรงนี้ผมว่าสเปซการเปิดประตูตรงนี้องศามันถือว่าโอเคเลยครับ
แรงทะลุเวิร์ส Isuzu X Series Gotta cross the line. อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
ความดุดันไม่ได้วัดที่ภายนอกเสมอไป คนจริงไม่ต้องทำตามใคร แข็งแกร่งได้จากข้างใน Ford Ranger แกร่งจริงทุกคันดุดันทุกสถานการณ์
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ Feel the drive.
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น RS จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
สนับสนุนโดย Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส
โทนภายในของ Toyota Camry รุ่น Premium คือตัวรองท็อปนะ คือจะเป็นสีดำล้วนๆเลย ถ้าคุณเปรียบเทียบกับตัว Premium Luxury อะครับ มันจะมี 2 สีที่เราสามารถเลือกได้ก็คือสีดำอันนี้ หรือว่าอันนี้คือจะเป็นสีน้ำตาลออกแบบส้มๆหน่อยนะครับ มันก็จะมีความสว่าง มีความชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ อยู่ที่ว่าเราชอบโทนแบบไหนนะครับ ถ้าเราชอบเป็นสายแบบ Luxury Sport หน่อยอะผมว่าสีดำนี่ก็ถือว่าโอเคนะ แต่ถ้าใครแบบรู้สึกว่ามันมืดเกินไป มันทึบ มันแบบมันดำไปเกินไปอะไรแบบเนี้ย คือสีน้ำตาลก็ตอบโจทย์เหมือนกัน แต่นั่นคือต้องเป็นตัว Premium Luxury อย่างเดียวเท่านั้น คือถ้าเราดูการออกแบบโทนโดยรวมนะครับ ผมว่าก็เรียบๆง่ายๆ คือดูสวยไหม ดูสวยนะ คือโดยรวมอะผมถือว่าใช้ได้เลย โดยเฉพาะหน้าจอตรงเนี้ย คือหน้าจอนี้ใหญ่ใช้ได้เลยครับ และกราฟิกต่างๆ ผมถือว่ามันเด่นเลยครับ ลูกเล่นต่างๆนะครับ เราสามารถกดจากตรงนี้ได้เลยเนี่ยครับ ดูได้หมดเลย ซึ่งผมว่าตอบสนองได้ดีนะ และผมว่า text ความละเอียดอะเฮ้ย มันถือว่าใช้ได้เลยนะ มันเป็นจุดเด่นของมันเลยนะ แอร์เป็นแบบ Dual Zone นะครับ แล้วก็ถ้าเราดูตรงนี้ มันจะมีช่อง USB Type C อยู่ให้ 3 ช่องเลย เอ้ย โอเคเลยนะครับ ตรงนี้เยอะเลยนะครับ แล้วก็มีช่องเก็บของตรงนี้ด้วย วางของได้ แต่จะวางเป็นแบบแนวนอนตรงนี้นะ มี wireless charger ให้ด้วย มีที่วางแก้วให้อีก 2 ช่อง โหมดการขับขี่มี Eco Normal Sport นะครับ EV Mode Auto Brake Hold แล้วก็เบรกมือไฟฟ้ามีให้หมดเลย อันนี้เอ้ยถือว่าใช้ได้ครับ แล้วก็ช่องเก็บของตรงนี้ เฮ้ย ใหญ่ ใหญ่อยู่ครับ เราสามารถใส่ได้แบบสบายๆเลย กระเป๋าตังค์กระดาษทิชชู่ ช่องตรงนี้ผมว่าเก็บของได้เยอะพอควรเลยนะครับ และจุดที่แตกต่างอ่ะ ถ้าคุณเปรียบเทียบตัวเนี้ยกับตัวท็อปอ่ะ คือเรื่องเบาะครับ คือถ้าเป็นเบาะของตัวท็อปอ่ะ มันจะสามารถปรับจากตรงนี้หรือว่าด้านข้างได้ด้วย แต่ว่าตัวนี้ไม่สามารถปรับได้นะ แต่ที่สำคัญเลยอันนั้นอยู่ที่การใช้งานแหละ แต่ตัวเนี้ยถ้าเราดูอ่ะเป็นแบบไฟฟ้าทั้งคู่นะครับ แต่นี่ปรับ สูงต่ำไม่ได้นะครับ ปรับได้แค่เอนนะครับ เลื่อนมาแต่ปรับยกสูงต่ำไม่ได้อ่ะแต่ว่าฝั่งเนี้ยทำได้ปรับสูงได้ หรือว่าลดให้ต่ำลงก็ได้นะครับเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหน้าจอฝั่งคนขับนะครับ อันเนี้ยถ้าเป็นตัวพรีเมียมแล้วก็ตัว Premium Luxury คุณจะได้ขนาดเดียวกันคือ 12.3 นิ้ว แต่ถ้าเป็นตัว Smart มันจะเป็นขนาด 7 นิ้ว ซึ่งมันก็จะเล็กหน่อยนิดนึง อีกจุดหนึ่งเลยคือ Head Up Display Head Up Display จะมีเฉพาะแค่ตัวท็อปตัวเดียวเท่านั้น ตัวนี้จะไม่มีให้นะครับ แต่ถ้าถามมุมมองส่วนตัวผมถามว่าจำเป็นไหมสำหรับผมผมไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น เพราะว่าจอตรงเนี้ยคือสมมติถ้าเราขับอยู่แบบเนี้ยมันก็สามารถเห็นตรงเนี้ย หรือหน้าจอคนขับเนี่ยรายละเอียดต่างๆ เห็นได้ชัดอยู่ เพราะว่า text กราฟิกต่างๆ มันค่อนข้างใหญ่และมันค่อนข้างละเอียดเลยครับ อันนี้ก็คือพื้นที่แถว 2 ของตัว Camry นะครับ คือแน่นอนพื้นที่ใช้ได้ครับกว้างเลยนะครับ คือใครต้องการรถซีดานที่เป็นแบบสไตล์ครอบครัวต้องการพื้นที่เยอะๆ Camry เนี่ยถือว่าตอบโจทย์เลยครับ หรือว่ารถในกลุ่มนี้จะตอบโจทย์เลยครับ Headroom อันนี้ก็โอเคนะ คือถ้าเราดูจากมือตรงนี้มันอาจจะรู้สึกว่าแบบ มันไม่ได้กว้างขนาดนั้น แต่พอเรานั่งจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็โอเคนะ มันก็โอเคเลยนะใช้ได้เลยครับ และตรงนี้ก็เป็น นี่ที่วางแขนแต่นี่มันก็ไม่ได้ตั้งขึ้นมานะ มันก็ ดิ่งลงมาเหมือนกันนะ สไตล์เหมือน Honda เลย เป๊ะเลยนะครับ แต่จุดที่แตกต่างนะครับของตัวเนี้ยตัว Premium แล้วก็ตัว Premium Luxury ก็คือปุ่มควบคุมแอร์ครับ คือตัวเนี้ยจะไม่มีปุ่มควบคุมให้นะครับ ตัวกลางจะไม่มีให้มีเฉพาะแค่ตัวท็อปอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ก็อันนี้ก็ว่ากันไปเลยนะครับ แต่มีแอร์ด้านหลังให้นะครับ แล้วก็มี USB Type C ให้อีก 2 ช่องนะครับ แปลว่าคันนี้จะเป็น USB Type C หมดเลยนะครับ แต่จุดที่ผมชอบนะคือนี่ มีม่านบังแดดให้ด้านข้างนะครับ ซ้ายขวามีให้ แต่อีกจุดหนึ่งเลยคือด้านหลังตรงนี้ครับ มีม่านบังแดดให้ด้วยอันนี้เป็น detail เล็กๆครับ แต่ผมรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นจุดที่สำคัญมาก เพราะบ้านเราคือแบบแดดแรงมากครับ บางทีเราก็จอดรถกลางแจ้งอะไรแบบเนี้ยผมว่าเนี้ยมันจะช่วยในการใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีเลยครับ และคันนี้ก็มี sunroof ให้ด้วยนะครับ มี 2 ฝั่งนะครับ ตรงนี้มันก็จะคั่นไว้นะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับผมอะอย่างที่บอกไว้เลยว่าตัวพรีเมียมตัวเนี้ย ถือว่าตอบโจทย์เลยนะ ผมว่าในแง่การใช้งานและออปชันต่างๆ แต่สมมติถ้าคนต้องการแบบ the best อันนั้นอาจจะต้องดูตัว Premium Luxury หรือว่าตัวท็อป แต่ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นอะเราแค่เน้นความคุ้มค่าเน้นราคาแบบไม่ท็อปเกินไป ผมว่าตัว Premium ตัวเนี้ยก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมรถที่ผมรีวิวไปชอบหรือไม่ชอบสามารถคอมเมนต์ไปได้นะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมท่านใดอยากจะดูรถคันอื่นๆที่ผมรีวิวไว้ เราก็มีหลากหลายช่องทางและหลากหลายรุ่นมากมายที่คุณผู้ชมสามารถเข้าไปติดตามได้ โดยเฉพาะเข้าไปที่ YouTube Channel ของพ่อมดรถยนต์นะครับ เข้าไปได้เลยครับ โอ้โห มีรถเยอะมากมายครับ ก็เอาจริงๆเลยเยอะมากๆครับ แต่ถ้าท่านใดที่แบบอยากจะให้ผมรีวิวรถคันไหนก็ตาม แต่ผมยังไม่ได้รีวิวไว้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ และเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า Good Night สวัสดีครับ